สวัสดีแฟนเพจทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ ฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู เมื่อคืนนี้กับเบรนท์ฟอร์ดปีศาจแดงทีมรักของเรากลับมาชนะแล้วนะครับหลังเกมจึงทำให้เจ้าหนูแอนโทนี อีแลงกาได้ออกมายกย่องราฟรานิกโดยกล่าวว่ารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณเจ้านายชาวเยอรมันคนนี้มากๆพร้อมได้ยกย่องกุนซือชาวเยอรมันที่ทำให้ทีมกลับมาซ้อมอย่างเข้มข้นได้อีกครั้งเป็นอย่างดี และยังได้กล่าวสรรเสริญดาบิดเดเคอาร์ด้วยว่าเดเคอาร์นี่มันสุดยอดในทวารระดับโลกจริงๆเลยนะเขาช่วยเซฟประตูให้กับเราได้หลายต่อหลายครั้งเขาคือส่วนสำคัญของทีมสำหรับชัยชนะของเราในค่ำคืนนี้แต่ละลูกที่เขาต้องเซฟไม่ง่ายเลยแต่เขาทำได้ขอบคุณนะครับพี่เดเคอาร์แอนโทนี เอลังกากองหน้าดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรายังได้กล่าวต่ออีกว่า ตนเป็นหนี้บุญคุณราฟรานิกจริงๆที่ให้โอกาสตนได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเขาทำให้เรากลับมาซ้อมกันด้วยความเข้มข้นจนทำให้เราสามารถบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นี่เป็นการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่สี่ของอีลังกาในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งทั้งสี่นัดดังกล่าวเกิดขึ้นในยุคของราฟรานิกทั้งหมดและที่สำคัญในเกมนี้เจ้าหนูอีลังกาสามารถทำประตูขึ้นนำให้กับทีมได้ด้วยโดยถือเป็นลูกที่สองของเขากับการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากเคยทำได้หนึ่งประตูในนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วในเกมที่ปีศาจแดงชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ สองหนึ่ง ก็ขอดีใจกับเจ้าหนูอีลังกาด้วยนะครับถ้ารักษาฟอร์มที่ดีแบบนี้ต่อไปยาวได้หลายแข้งในทีมอาจจะมีเสี่ยวกันนะครับเนี่ยแข้งวัยสิบเก้าปีได้พูดถึงจังหวะที่เขายิงประตูได้ว่าการจับบอลจังหวะแรกนะมันช่วยได้เยอะตอนนั้นผมมองเห็นอย่างชัดเจนว่าผู้รักษาประตูกำลังขยับออกมาและผมก็แค่หม่งเข้าไปผมอยากทำงานหนักต่อไปและทำประตูให้ได้มากกว่านี้ผมเป็นหนี้บุญคุณเจ้านายคนนี้มากๆในการซ้อมของเราถ้าคุณได้เห็น คุณจะรู้เลยว่าเราซ้อมกันอย่างเข้มข้นสุดๆรวมถึงเรื่องที่ว่าเราวิ่งกันมากแค่ไหนถ้าคุณทำได้ดีในการซ้อมแล้วล่ะก็คุณก็จะได้รับรางวัลตอบแทนในเกมด้วยผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่พวกเราพยายามทำในทุกวันอยู่แล้วผมพยายามทำงานอย่างหนักและซ้อมตามแบบที่ผมอยากจะเล่นเราต้องการชัยชนะแบบนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเดินหน้าต่อไปและทำงานอย่างหนักต่อไปเจ้าหนูเอแลงก้ายังได้กล่าวชมดาบิดเดเคอาร์ด้วยที่ช่วยเซฟให้ทีมได้เยอะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเขาเป็นคนที่ช่วยชีวิตของเราเอาไว้เลยล่ะเขาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดของโลกผมอยากให้เขาเล่นให้ได้ด้วยฟอร์มแบบนี้ต่อไปในขณะที่เดเคอาร์ก็บ่นเสียดายที่เขาไม่สามารถรักษาคลีนชีทให้กับทีมได้แต่เจ้าตัวก็บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือชัยชนะของทีมและนี่คือสี่ประเด็นที่เกิดขึ้นในเกมนี้และอยากจะพูดถึงนะครับประเด็นที่หนึ่งชุดสิบเอ็ดตัวแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปลี่ยนอีกแล้วบอกได้เลยว่าตอนนี้แมนยูได้กลายเป็นทีมลูกหนังที่คาดเดาสิบเอ็ดตัวจริงได้ยากมากๆเลยล่ะ โดยเฉพาะ สองสาม เกมที่ผ่านมาทีมคู่แข่งต้องเดากันอุตลุดกันเลยทีเดียวว่ามึงจะมาไม่ไหนอีกเหตุผลหนึ่งเป็นเพราะแมนยูของเรามีขุมกำลังที่ใหญ่และมีนักเตะให้เลือกใช้งานเพียบไปหมดทว่าประเด็นหลักที่เป็นปัญหาสำคัญก็คือทีมไม่มีนักเตะที่ดีพออย่างแท้จริงต่อกันได้ลงเล่นเป็นประจำนั่นเอง โดยเฉพาะในตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนน่าปวดหัว ตลอดจนบรรดาตัวรุกอย่างเมสันกรีนวูด มาคัส รัชฟอร์ด และเจดอนซานโชซึ่งสลับกันเล่น ซึ่งสลับกันเล่น เนื่องจากไม่มีใครโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่สองครับ อวสาน สี่ สอง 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 ระบบนี้ไม่มีอยู่จริง ในที่สุดราฟ รานิกก็ยอมลดทิฐิและหันมาให้ทีมลงเล่นในระบบ สี่ สาม สาม แทนแล้ว หลังจากนัดก่อนกุนซือชาวเยอรมันใช้มาเกมนี้เกือบได้ผล แต่ได้แค่แต้มเดียวที่วิลล่าพาร์คอย่างน่าเสียดายทั้งทั้งที่ออกสตาร์ทได้อย่างสุดยอดมาโกยเต้เกมนี้ลุงรานิกจึงขอแก้ตัวอีกครั้งด้วยระบบ สี่ สาม สาม และครั้งนี้ทำได้สำเร็จ นอกจากทรัพยากรนักเตะที่เรามีอยู่มากมายอยู่แล้วในทีมชัดเจนว่าทีมแมนยูของเรายังอุดมไปด้วยดาวเตะตัวรุกสายพันธุ์เดียวกันหมดนั่นคือตัวริมเส้นที่มีความเร็วสูง ทั้งกรีนวูด ซานโช และรัชฟอร์ด ตลอดจนลูกรักคนใหม่วัย สิบเก้า ปีของรานิกอย่างแอนโทนี อิลังกาด้วย นี่ยังไม่ได้นับรวมถึงอันโทนี มาร์ซิยาลอีกรายที่นัดเคลียร์ใจปัญหากับรานิกเรียบร้อย จนได้กลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองของทีมในเกมนี้แล้วด้วย ฉะนั้นแล้วในเมื่อมีนักเตะในตำแหน่งปีกบานเบอร์ระบบ สี่ สาม สาม จึงน่าจะเหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรามากกว่า Gegenpressing เพราะต้องยอมรับความจริงกันว่าพลพรรคอสูรชุดนี้ไม่ดีพอที่จะสามารถครองเกมกดดันฝ่ายตรงข้ามได้แบบเบ็ดเสร็จขนาดนั้น ประเด็นที่สาม การแก้เกมของราฟรานิก สี่สิบห้า นาทีแรกที่ Community Stadium มีเรื่องเดียวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเหนือกว่าเจ้าบ้านนั่นคือการครองบอลในสัดส่วนที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่นอกนั้นมันชัดเจนว่าผีแดงเป็นรองเดอะบีสทั้งจังหวะทำประตู แปดต่อสี่ ครั้ง และจังหวะบอลส่งเข้ากรอบ สามต่อศูนย์ ครั้ง นั่นหมายความว่าถ้าไม่มีดาบิดเดคอาช่วยเซฟแมนยูของเราโดนอีกแล้ว และผลลัพธ์ของทีมในเกมนี้อาจจะต่างออกไป ซึ่งผิดกับในทวารของเจ้าบ้านที่ถุงมือสะอาดไร้รอยเปื้อเปื้อน อย่างไรก็ดีหลังเห็นว่าต่อบอลสู้เบรนท์ฟอร์ดไม่ได้ ในครึ่งหลังรานิกจึงปรับมาให้ลูกทีม เน้นสาดบอลลงไปวัดดวงในเขตโทษ ตัดขาดจากภาคพื้นดินไปเลย และแค่อึดใจเดียวก็ได้ผลจากประตูแรกของคลื่นลูกใหม่ชาวสวีดิชแอนโทนี อิแลงกาเท่านั้นแหละความมั่นใจก็บังเกิด และสุดท้ายผีแดงก็ได้ประตูเป็นชุดจากจังหวะโต้กลับก่อนกำชัยไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ซึ่งบรูโน่ เฟร์นันเดส เฟร็ด และสกอตต์แม็กโทมิเนสามมิดฟิลด์แย่งกันระเบิดฟอร์มในครึ่งหลังได้อย่างพร้อมเพรียงกันด้วย และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สี่ครับ คืนที่ท็อปโฟร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยากหรือง่ายแค่ไหนมาวิเคราะห์กันดูครับ ก่อนเกมนี้แมนยูของเราอยู่แค่อันดับสามนะครับ กับโอกาสที่จะสามารถจบท็อปโฟร์ได้ในซีซั่นนี้ นี่คือเรทอัตราต่อรองที่ร้านรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษมองสำหรับทีมที่จะจบซีซั่นในอันดับสี่ซึ่งเป็นโควต้าสุดท้ายสำหรับลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า บอลรับพนันยกให้อาร์เซนอลเป็นทีมเต็งที่จะสามารถจบท็อปโฟร์ได้ด้วยอัตราต่อรองที่ แทง แปด จ่าย ห้า สเปอร์อยู่อันดับสอง แทง สิบห้า จ่าย แปด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับอยู่อันดับสาม แทง ห้า จ่าย สอง ในขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดแทง สิบห้า จ่าย สอง อย่างไรก็ดีนี่เป็นเพียงการคาดการณ์นะครับ เชื่อว่าถ้าแมนยูของเราสามารถทำผลงานได้ดีคงเส้นคงวามากกว่านี้ โอกาสจบท็อปโฟร์ก็ยังเปิดกว้างอยู่ เพราะนี่เพิ่งจะครึ่งทางของฤดูกาลนะครับ ก็เหมือนอย่างที่พี่โดบอกแหละครับว่ายังมีเกมอีกมากมายที่ให้ทีมต้องพิสูจน์ต่อไป โดยนัดต่อไปในวันเสาร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรามีโอกาสจะขยับอันดับอย่างจริงๆจังๆในเกมเปิดบ้านต้อนรับเดอะแฮมเมอร์นะครับ โดยนัดต่อไปในวันเสาร์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรามีโอกาสจะขยับอันดับอย่างจริงๆจังๆในเกมเปิดบ้านต้อนรับเดอะแฮมเมอร์นะครับ ขณะที่สเปอร์มีงานหนักเพราะต้องบุกไปเยือนเชลซี ในขณะที่สเปอร์มีงานหนักเพราะต้องบุกไปเยือนเชลซีเสือลำบากที่ฟอร์มแกว่งมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ส่วนจังหวะที่โรนัลโดได้แสดงอาการหงุดหงิดที่ถูกเปลี่ยนตัวออก ราฟ ราเนกก็ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะในฐานะกองหน้าเขาต้องการทำประตู แต่เขาเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ มันสำคัญที่ต้องไม่ลืมว่าเรามีอีกเกมรออยู่ และตอนนั้นเรานำไปแล้ว สองศูนย์ ด้วย ผมจึงคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะ ผมเข้าใจดีสำหรับความรู้สึกที่หงุดหงิดของคริสเตียโน เขาเป็นนักเตะที่กระหายชัยชนะและอยากช่วยทีมด้วยการยิงประตู เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาทำมาตลอดอาชีพของเขา ทั้งนี้ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสมีโอกาสยิงไป สาม ครั้งใน เจ็ดสิบเอ็ด นาทีที่เขาอยู่ในสนาม แต่ว่าก็ไม่เข้ากรอบเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เกมหน้ายิงให้สลุดไปเลยนะครับพี่โด และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราวันนี้นะครับ โดยช่องเด็กซ่าแมนยูฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ